อ่าต่อมามาดูเรื่องนี้ดีกว่าเรื่องนี้สำคัญนะคะ drainage pattern กับ drainage density หรือ drainage texture นะคะคำว่า density กับ texture คืออันเดียวกัน pattern นะคะ ขึ้นอยู่กับ อ่าลักษณะ ภูมิประเทศนะคะ ขึ้นอยู่กับโครงสร้างแล้วก็ขึ้นอยู่กับว่ามันมีชนิดหินอะไร ชนิดหิน โครงสร้าง ก็เป็นภูมิประเทศ ก็จะมีเดี๋ยวจะมีรูปทางน้ำให้ดูนะคะ ทบทวนอีกทีหนึ่ง ว่าเป็นแบบไหนอย่างเช่นพวก dendritic นะคะทางน้ำ กิ่งไม้ ทางน้ำแบบ trellis อะไรพวกนี้นะคะ ส่วน drainage density นะคะ หรือ drainage texture เนี่ย มันจะแบ่งเป็น นี่เลยเป็น fine medium แล้วก็ coarse นะคะ เป็นละเอียด ปานกลางนะคะปานกลาง แล้วก็หยาบ คือการที่เออเราเห็น drainage density ที่แตกต่างกันเนี่ย แบบบางอัน โอ้โห ทางน้ำหรือว่าร่องน้ำบนพื้นผิวเยอะแยะไปหมดเลย หรือบางบางบางพื้นที่ทางน้ำอยู่ห่างๆนะคะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับ ความซึมได้นะคะ หรือว่า permeability ของพื้นที่นั้น อ่ายังจำได้ไหมว่าถ้าซึมได้ ถ้าดิน หรือหินตรงนั้นมีความซึมได้ดี ความซึมได้ หรือความซึมน้ำ น้ำซึมลงไปได้ดี จะเป็นยังไงคะ fine หรือ coarse texture
โค้ดครับ
ซึมได้ดี ใช่ไหมเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะ coarse texture ถูกต้องนะคะความซึมได้ดีนะคะ พอมันซึมได้ดีเนี่ย น้ำ ก็ซึมลงใต้ดิน ได้ดีทำให้การกัดเซาะบนพื้นผิวเนี่ยต่ำ เราจะได้ทางน้ำที่อยู่ห่างๆกัน เราเรียกว่า coarse texture coarse texture นะคะ ถ้าดิน อ่ะพวก coarse texture เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นตะกอนขนาดหยาบ พวก gravel sand หรือหินที่ซึมน้ำได้ดี sandstone อะไรพวกเนี้ย คือน้ำฝนตกลงมาน้ำก็ซึมลงไป ไหลในร่องเดิมนะคะ ถ้ามันจะไหลบ่า ส่วน เอ่อ drainage density หรือ drainage texture ที่เป็น fine texture ทางน้ำเนี่ยอยู่บนพื้นผิว อยู่กันอย่างหนาแน่นเลย มันจะสื่อว่าบริเวณเนี้ยเป็นบริเวณที่ซึมน้ำได้ต่ำมากเลย เช่นพวก clay mud พวก silt พอน้ำมันซึมลงไปได้ต่ำอะทำให้การ erosion บนผิวหน้านะคะบนผิวมีมาก เราก็เกิดทางน้ำที่เป็น fine texture นะคะ เดี๋ยวเราจะเห็นในภาพถ่ายเลยว่าทำไมบางโซนเนี่ยทางน้ำเยอะไปหมดเลย บางโซนเนี่ยทางน้ำน้อย ให้เรารู้ได้เลยว่าอ่ะลักษณะของหินเนี่ยสองบริเวณเนี้ยแตกต่างกันแหละนะคะ พอลักษณะทางน้ำมันปรากฏแตกต่างกันแสดงว่าตรงนี้อาจจะเป็นหินชนิดหนึ่ง อีกบริเวณอาจจะเป็นหินอีกชนิดหนึ่งนะคะ อันนี้คือหน้าตาทางน้ำแบบ dendritic อ่ะเรามาดูแบบ pattern ละ หรือว่ารูปแบบทางน้ำนะคะ แบบแรกนะคะ dendritic หรือว่ากิ่งไม้ เรียนในห้องเอาให้ดูเป็นแบบรูปรูปการ์ตูนเนาะ อันนี้ลองมาดูในภาพถ่ายจริงๆนะคะ ว่ามันเป็นยังไง เดี๋ยวก็จะมีแบบฝึกหัดให้เราเนี่ยรูปมันจะเป็นอย่างนี้ให้เราลองลากร่องน้ำร่องน้ำลากตรงไหนนี่เลยลากตรงแบบที่มันเป็นตีนเขาเนี่ย เป็นร่องแล้วก็ลากไปนะคะ เราต้องลากนะไม่งั้นเราจะไม่รู้ว่าจริงๆแล้วมันเป็นรูปอะไรกันแน่นะคะ ถ้าเราแบบดูด้วยตาอย่างเดียวอาจจะงงๆถ้าเราเอามือลากตามแบบเซาะไปตามร่องน้ำที่มันเห็นเนี่ยลากไปปึ๊บร่องอยู่ตรงไหนเราก็ขีดขีดขีดเราก็จะเห็นว่า เอ้ย อันนี้มันเป็นคล้ายๆรูปกิ่งไม้นะคะ ที่แผ่กิ่งก้านไป อันนี้ก็จะเกิดในหินที่ค่อนข้างเป็นเนื้อเดียว เนื้อเดียวกันเหมือนกันทั้งมวลหินนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นพวกตะกอนที่ไม่แข็งตัวนะคะ เป็นอะไรได้บ้าง เป็น fine grain เป็นหินเนื้อละเอียดก็ได้ ด้านล่างเป็นแบบ shale นะคะ ก็ได้ เป็น tuff เป็น crystalline rock หรือว่าหินที่เป็นพวกหินอัคนีนะ crystalline rock หรือเป็น metamorphic rock นะคะ ที่มีการแปรเหมือนเป็นอะไรก็ได้อะแต่แบบมันต้องเป็นเนื้อเดียวกันทั้งหมดนะคะอ่าก็จะแสดงลักษณะ dendritic อันนี้นะคะเป็น dendritic เนาะสองรูปเลยเป็น dendritic อันนี้ก็กิ่งไม้ Dendritic แต่แตกต่างกันไหม แตกต่างกันไหม โซนด้านนี้กับโซนด้านบน อะไรที่แตกต่างกัน เป็น pattern เดียวกัน dendritic pattern แต่ว่า texture ต่างกัน ด้านบนนะคะ เป็น fine texture ตัว F นะคะ F ก็คือ fine texture ถ้าเราเขียนเราไปแปลในภาพถ่ายเราก็จะอาจจะเขียนตัว F เอาไว้นะ แล้วก็ตรงด้านล่างนะคะ เป็น coarse texture ก็คือ อ่า ทางน้ำมันอยู่ห่างๆกัน ด้านรูปด้านขวามือก็เช่นเดียวกันนะคะ อันนี้ก็เป็น dendritic pattern เหมือนกัน แต่ว่าลักษณะไม่เหมือนอะไม่เหมือนกันซะทีเดียว ตรงตัว C ตัว C อันเนี้ยเป็นพื้นที่ที่เป็น claystone แล้วก็บริเวณที่เป็น เอส ซี ตรงนี้ silty clay ส่วน เอส เอส นะคะ ย่อมาจากบริเวณที่เป็น sandstone ไหม ใช่ sandstone นะคะ ตรงนี้ ก็จะเห็นว่ายิ่งตะกอนมีความละเอียดมากขึ้นเนี่ย texture ของทางน้ำเนี่ย ก็จะยิ่งละเอียดมากขึ้นตามไปด้วยนะคะ ตามตามความละเอียดของเนื้อตะกอนหรือตะกอนละเอียดมีความซึมได้ต่ำนะคะ ความซึมได้ต่ำก็จะให้ texture ของทางน้ำที่เป็น fine texture ต่อมาอันนี้เป็นเป็น dendritic เหมือนกัน แต่ว่าอาจจะเป็นแบบเหมือนลูกผสมนะคะ dendritic ปนกับ parallel อย่างเงี้ย มันก็จะแบบเป็นเป็นเป็นทางน้ำกิ่งไม้ที่เออขนานอยู่นะ ก็ขนานด้วยนะ ก็เป็นกิ่งไม้ด้วยนะคะ ด้านล่างด้านล่างรูปนี้นะคะ อันนี้เป็น dendritic pectinate pattern อ่ะ มันก็จะมีชื่อเรียกหลาย ๆ อย่างนะ บางอันอันนี้เราก็เพิ่งเห็นเหมือนกัน dendritic pectinate pattern อันนี้เอ่อเป็น pattern ที่เราจะพบใน
มันจะแปลว่าร่วนหรือแปลว่าหลุดหายสักอย่างหนึ่งต้องไม่รู้ว่าแปลว่าร่วนหรือเปล่าเนาะใช่ไหม
ร่วน ปกติเขาว่า loose
ที่แบบ L O O อะ
มันแปลว่าร่วนแต่แต่รู้สึก
แต่นี่ถ้ารู้มันอาจจะไม่รู้เหมือนกันว่าเขาพิมพ์ตกหรือว่าพิมพ์ความหมายนี้เนาะ
ใช่มัน นั่นสิ
ก็คือผุพังง่ายอะว่างั้นเถอะ
ใช่น่าจะมันนั้นเสีย
ตีว่าผุพังง่ายหรือเปล่า
ใช่ค่ะ แต่แบบปกติคำว่า loose ที่แปลว่าร่วน มันจะมี O สองตัวใช่ไหม <laughs> ก็เลย
ใช่มีโอสองตัว
ก็เลยงงว่าเอ๊ะ อันนี้พิมพ์ผิดหรือตั้งใจนะ material
อันนี้มันจะเป็นอีกรูปหนึ่งของ lost ไหม
ดูทำไม ต้องมันต้องเติม
L O S T แต่เปลี่ยนไม่รู้เหมือนกัน
เออ
<laughs> แต่คิดว่าพิมพ์ตกหรือเปล่าไอ้นี่ไม่รู้ไม่รู้นะ
ตอนแรกนึกว่า lose L O E S ไม่ใช่อ่ะ
อันนั้นไม่ใช่ L มัน L O E S H
ค่ะ อันนี้
อ่าโอเค
เออ ไม่แน่ใจหรือว่าเป็นพื้นที่ที่มันสูญเสียตะกอนไป เหมือนแบบมันเป็นร่อง อันเนี้ยดูขอบขอบเหมือนมันเป็นเส้นปะปุ๊บมันอาจจะเป็นร่องน้ำที่แบบมีการ erode ไป แล้วก็เออ คล้ายๆพวกอะไรนะคะ ที่เป็นแบบอยู่ในทะเลทรายเป็นพวกอะไร ที่เป็นทางน้ำถี่ๆอะ badland อะไรพวกเนี้ยค่ะไม่แน่ใจว่าแบบ เออยังไง อ่าต่อไปที่อันสุดท้ายก็เป็น dendritic pinnate pattern นี้เป็น sandy and clayey silt คล้ายๆนี่เลยอ่ะ คล้ายๆจอกแหนที่มันแบบอยู่อยู่ในอ่างปลาที่แบบว่า เป็นพวงๆขึ้นมานะคะ ก็เป็น dendritic เหมือนกันแล้วก็เหมือนตรง ในสาขาที่มันแตกออกมาค่ะ มันแตกย่อยๆๆๆอีกทีหนึ่ง ต่อมาแบบ parallel นะคะ เอ่อทางน้ำแบบขนานหรือ parallel pattern นะคะ อันนี้ก็จะ สื่อถึง slope นะคะของพื้นที่ที่เหมือนไปในทางเดียวนะคะ มี slope ที่ทางเดียว แล้วก็อาจจะเจอบริเวณ เอ่อ coastal plain หรือว่าที่ราบริมชายฝั่งนะคะ slope ส่วนใหญ่มัน ทางน้ำมันก็ ล้อไปกับ slope นะคะของพื้นที่ อ่ะรูป ทางซ้ายมือของทุกคนนะคะ ก็เป็นตัวอย่าง parallel drainage pattern นะคะ ของ เอ่อตะกอนที่อยู่บริเวณเขตหนาวนะคะ เกิดที่เกิด solifluction หรือว่าการไหลของดินนะคะ บนพื้นผิว ลักษณะทางน้ำที่ขีดอย่างรูปล่างเนี่ยไอ้รูปข้างล่างไอ้ตรงที่เป็นเส้นสีดำอันเนี้ยก็คือขีดทางน้ำนะคะ แต่ละเส้นก็จะเห็นว่ามันมันวางตัวขนานกันนะเราก็เลยจัดเป็น parallel pattern นะคะ ถัดมาเป็นแบบ trellis หรือว่า เถาองุ่นนะคะ อันนี้ trellis เถาองุ่น trellis pattern ทำไมรู้สึกว่ารูป A ไม่ใช่ รูปนี้ไม่ใช่ อ่า มันจะเป็นทางน้ำที่ อ่า trellis นะคะ ถ้าตอนที่เรียนเลคเชอร์เนี่ย ด้านล่างเนี่ย มันจะเป็น มันจะเป็น flow นะคะ มันจะเป็น จะเป็นชั้นหินที่คดโค้ง แล้วก็มันจะมีหินหนึ่งเนี่ยที่แข็งนะคะ ที่แข็งกว่ามันจะเป็นสันขึ้นมา แล้วก็หินที่ ผุพังง่ายนะ มันก็จะเป็น เป็นที่ราบแบบสลับกันไปอย่างเงี้ย สันกับที่ราบนะคะ แล้วก็ทางน้ำเนี่ยมันจะไหล เนี่ยทางจะไหลอยู่ในบริเวณที่ราบตรงเนี้ยเป็นสันตรงเนี้ย ที่ไม่มีทางน้ำนะคะ แล้วมันก็จะเชื่อมอาจจะมาเชื่อมกันกับอีกอันหนึ่งนะคะ อันเนี้ยถ้าลักษณะแบบเนี้ยที่เป็นมีร่องน้ำลัก แล้วก็ มีเหมือนแยกออกมาอย่างนี้ เราจะเรียกว่าทางน้ำเถาองุ่นนะคะ ก็ เกิดในพื้นที่ที่หินเนี่ยมีความคงทนที่แตกต่างกัน ต้องมีหินชนิดหนึ่งอะที่แบบ soft ก็คือ erode erode ง่ายนะ erosion ง่าย กับอีกอันหนึ่งที่เป็น hard ก็คือแข็ง เป็นหินที่คงทน คงทนกว่านะคะ อยู่แตกต่างกัน มันเลยทำให้เป็นสันแล้วก็เป็นร่องนะคะ บอกว่า direct directed stream แม่น้ำเนี่ย สายหลักเนี่ยจะมีการพัฒนาในบริเวณที่เป็นร่อง แล้วก็จะมีร่องหลักอ่ะเนี่ยเห็นไหมมันจะมีร่องหลักอยู่นะคะ แล้วก็ small tributary หรือทางน้ำสาขาเนี่ย ก็จะอยู่ทางซ้ายหรือทางขวาเนี่ยแหละของอยู่อยู่ตรงข้างๆอ่ะอยู่ตรงข้างๆของทางน้ำหลักนะคะ parallel flow หรือ parallel bed นะคะ ชั้นหินคดโค้งนะคะที่มีความแตกต่างกันของชนิดหิน ที่มีความคงทนของชนิดหินแตกต่างกัน ก็จะแสดงลักษณะที่เป็น trellis pattern นะคะอาจจะแบบย้อนไปดูในเลคเชอร์อีกทีหนึ่งรูปนั้นจะเข้าใจง่าย อันนี้มันเป็นแบบภาพถ่ายเนาะต่อมา rectangular นะคะ อันนี้ทางน้ำแบบตั้งฉาก ส่วนใหญ่อันนี้ง่ายๆเลยเกิดจาก fault หรือ joint ของหินนะคะสองทิศทาง มีทิศทางนี้ทางนี้ ทางที่หนึ่งแล้วก็อีกทางหนึ่งนี้เป็นแนวที่สองตัดกันนะคะ intersecting fault or joint system นะคะ เป็นระบบของรอยเลื่อนหรือแนวรอยแตกนะคะที่มันตัดตั้งฉากกัน ด้านล่างเป็นอะไรเป็นหิน homogeneous crystalline rock อาจจะเป็นหินอัคนีนะที่มีความเป็นเนื้อเดียวกันที่แบบมีจอยอยู่ด้านบนนะคะ หรือเป็น sedimentary rock ก็ได้เป็นหินตะกอนก็ได้นะคะ ที่แบบพัฒนาอยู่บนที่ราบสูงอะไรอย่างเงี้ยเออ เป็นอะไรก็ได้ที่มันมี fault กับ joint เนี่ยตัดกัน รูปด้านล่างก็เป็นเอ่อ rectangular drainage pattern เหมือนกัน ต่อมา radial นะคะ อันนี้ radial ทางน้ำแบบรัศมี อันนี้ก็จะมีการไหลจากจุดศูนย์กลางออกมาทุกทิศทุกทางนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเจอในพวก volcano นะคะภูเขาไฟ มันก็จะไหลเป็นวงกลมหรือวงรีนะคะ ออกตามภูมิประเทศจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำนะคะ radiate outward from central part ไหลออกจากจุดกึ่งกลาง ไปยัง หรือไหลจาก flank flank นี่ก็หมายถึงอ่ะสมมติเป็นภูเขาไฟใช่ไหม flank ก็คืออาจจะมีลูกน้อยๆอยู่ตรงเนี้ย มันก็จะไหลออก ออกไปเป็นรัศมีเหมือนกันนะคะ ทางน้ำแบบวงแหวนนะคะ annular วงแหวนแตกต่างจากเมื่อกี้ เมื่อกี้ไหลออก อันนี้ไหลเข้านะคะ ไหลเข้าทุกทิศทางเลย ตรงนี้ก็จะเป็นแอ่งตรงกลางนะคะ เป็น lowland แล้วก็ตรงนี้นะคะ มันจะเป็น non resistant bed ก็คือความคงทนของหินเนี่ยในแอ่งเนี่ยมันไม่ค่อยดีมีการ erosion ได้ง่ายนะคะ ก็จะเป็นแบบพวก basin เป็น depression นะคะ เป็นรูปวงกลมนะคะ ทางน้ำก็จะพัฒนาในบริเวณด้านใน ต่อมาถ้าเป็น internal drainage บ้างอะทางน้ำที่แบบอยู่ข้างในอยู่ด้านใต้นะคะ ข้างใต้ อย่างเช่นพวกหินปูนหรือจิปซัมนะคะ ที่ทางน้ำเนี่ยไม่ได้ไหลบนพื้นผิวมันไหลเป็นระบบน้ำใต้ดินนะคะ สิ่งที่เราจะเห็นบนพื้นผิวก็คือเป็นพวก sinkhole pattern หรือว่าหลุมยุบนะคะ อ่ามันก็จะเป็นเนี่ยเป็นกลมๆแต่ที่เราแต่ที่เราวาดหรือว่าเราเราลากเส้นลงในภาพเนี่ย ถ้าเป็นหลุมเราก็จะลากวงกลมตามที่มันแสดงแล้วก็เราจะขีดแบบนี้ขีดแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นสัญลักษณ์ของพวกหลุมยุบนะคะก็จะเป็นเส้นวงกลมหรือเป็นวงรีนะคะ oval หรือ round irregular curve หรือแบบหยักๆก็ได้นะ แล้วแต่แล้วแต่ทรงเลยอ่าแล้วก็บางทีนะคะ ก็อาจจะมี fault อยู่ด้วยนะคะอ่ารูปแรกนะคะ รูปแรกรูปนี้นะคะ ก็จะเป็น sinkhole pattern นะคะ ในพื้นพื้นที่พื้นที่หนึ่ง ส่วนรูปที่สองฝั่งนี้ก็จะเป็น tropical karst นะคะ ก็คือเป็นเป็นเป็น karst landscape หรือว่าเป็นภูมิประเทศแบบหินปูนในเขตในเขตบ้านเราเนี่ยแหละ tropic ร้อนชื้นนะคะ tropical มี pattern ของ sinkhole นะคะ เนี่ยมี sinkhole แล้วก็เอ่อทั้งมี sinkhole แล้วก็มีที่เป็น fracture ด้วย หรือว่ารอยแตกนะคะ ที่แตกต่างกันทำให้ pattern เนี่ยไม่เหมือนกันทำให้การสิ่งที่เราเห็นในภาพถ่ายไม่เหมือนกัน อันนี้แบ่งได้เป็นสามโซนก็คือโซน A โซน B แล้วก็โซน C ทุกคนลองดูนะ เห็นไหมมันไม่เหมือนกัน ขนาดของ sinkhole หรือว่ารอยแตกนะคะ รอยแตกในโซน B เนี่ยจะเยอะเนี่ยที่เป็นเส้นแบบเนี้ยรอยแตก แล้วก็ sinkhole ในโซน C จะเยอะ พวกเส้นพวกนี้ที่เห็นเนี่ยมันไม่ได้เป็นเส้นที่ขึ้นมาจากภาพ แต่ว่าเป็นเส้นที่เราเนี่ยแหละดูแล้วก็เอากระดาษไขวางนะคะ แล้วก็เราก็จะขีดลาก อันนี้คือการแปลความของผู้แปลก็คือพวกเรานั่นเองนะ เดี๋ยวเราจะต้องลองทำดูนะคะ ต่อมานอกจากเอ่อรูปแบบพื้นฐานที่เราเรียนมาแล้ว มันจะมีอีกหลายอย่างที่แบบอาจจะไม่ได้เอ่อไม่ค่อยได้เจอนะคะ แต่ว่าก็มีเหมือนกัน อย่างเช่นเอ่อ deranged pattern นะคะ อันนี้ก็จะเป็นตะกอนที่เป็นธารน้ำแข็งนะคะ glacial till อ่ามันก็จะมีทางน้ำมีมีทางน้ำยือไปมาค่ะ T T น่าจะมาจากคำว่า till ก่อนธารน้ำแข็ง แล้วก็ M M เดานะเดา อันนี้เดา น่าจะมาจากคำว่า moraine แต่เป็นกองตะกอนนะคะ แล้วก็ด้านล่าง dichotomic pattern อ่า อันนี้เหมือนแบบ เหมือนหางม้าเลยเหมือนหางม้า เหมือนอะไรก็ไม่รู้อะเหมือนกิ่งไม้เหมือนกันนะ แต่อันเนี้ยเป็น pattern ที่เกิดใน alluvial fan เราจะเรียกว่าไดโต dichotomic นะคะ ก็คือมีร่อง ร่องตรงนี้ทางน้ำไหล ไหลแผ่แผ่ออกไปอ่ะแผ่ออกไปใน fan ตรงนี้เป็น fan มันก็จะเป็นแบบนี้ anastomotic drainage pattern อ่ะแม่น้ำนะคะ แบบ anastomosing ก็ได้ pattern แบบ anastomotic lacunate นะคะ ทางน้ำแบบวงๆนะ แล้วก็ braided drainage pattern นะคะ ทางน้ำที่เป็นแม่น้ำประสานสายนะคะ ก็จะมี sandbar อยู่ตรงกลาง อันนี้เป็นรูปทางด้านซ้ายมือนะ รูปที่ห้าสิบเก้านะคะ อันนี้อยู่ที่นอร์ทดาโกตาอเมริกานะคะ เป็น glacial landscape สภาพแวดล้อม แบบภูมิประเทศแบบธารน้ำแข็งนะคะ ที่แสดงลักษณะเอ่อ uneven and poorly drained drainage surface นะคะ แบบผิวไม่เรียบอะ uneven ผิวไม่เรียบเป็นผิวขรุขระนะคะ แล้วก็มีการระบายน้ำที่ไม่ดี poorly drained knob and kettle topography นะคะอาจำยังจำได้ไหม kettle kettle lake นะคะ เป็นบริเวณที่เป็นแอ่งลงไปที่เป็นแบบทะเลสาบที่เกิดจากน้ำแข็งมันละลายอยู่ข้างใต้น่ะ แล้วมันก็แบบเป็นเหมือนเป็นหลุมลงไปนะ kettle knob ก็คือเป็นเหมือนเป็นปุ่มเป็นปุ่มขึ้นมานะคะ knob and kettle ส่วนด้านล่างนะคะ อันนี้ก็เป็น glacial landscape เช่นเดียวกันนะคะ ที่อิลลินอยส์แสดง deranged drainage pattern นะคะ ทางน้ำที่แบบว่าเกิดเป็นแบบเป็นหย่อมๆนะคะอ่ะส่วนด้านขวามืออันนี้เป็นภาพสองภาพ เราสามารถมองให้มันเป็นสามมิติได้นะ ทุกคนเคยเคยเคยมองภาพสามมิติไหมคะอ่ะที่มันแบบจะนูนขึ้นมาเป็นรูปเนี่ย รูปเนี้ยก็สามารถมองเป็นสามมิติเช่นเดียวกัน ถ้าเราทำทำไงอะทำตาเบลอๆเหรออ่ะลองดูนะทุกคน อาจจะจ้องจ้องที่คอมของตัวเองหน้าจอ iPad มันสามารถแบบ เราต้องยื่นหน้าเข้าออกหรือเอา iPad แบบเหมือนเข้าเข้าออกออกอ่ะ มันสามารถมอง แล้วเราจะเห็นภูเขาเนี่ยสามลูกนะคะ ตอนนี้อาจารย์นูนแล้วนะ มีใครนูนบ้างคะ มีใครมองแล้วเป็นภาพสามมิติบ้าง คือมันจะนูนขึ้นมานะ แล้วก็ตรงกลางอะตรงวงกลมอะมันจะแบบเหมือนเป็นเป็นเป็นหลุมหลุมลงไปนะคะ แล้วก็มีทางน้ำเป็นเส้นๆรอบๆเลย มีใครดูออกบ้าง เอ่อเอาเอาเอาหน้าเนี่ยอยู่ห่างจากจากจอหรือภาพเนี่ยประมาณสักหนึ่งไม้บรรทัดนะคะ แล้วก็มองภาพทางด้านขวามือเนี่ยเหมือนเรามองภาพสามมิติ เนี่ยมันนูนมันนูนขึ้นมาแล้ว แล้วก็ด้านล่างนะคะ เนี่ยตรงเนี้ยมันจะเป็นรูลงไป น่าจะเป็นปล่องเล็กๆที่อยู่ด้านข้างนะคะ เนี่ยตรงเนี้ยก็จะเป็นหลุมหลุมลงไป ซึ่งมีระดับที่ไม่เท่ากัน เป็นไงบ้างมีใครมองได้ไหม มีใครนูนไหมคะ มีใครมีใครนูนขึ้นมาบ้าง ของพี่ปอในหน้าจอมองนูนไหมคะพี่ปอ
ก็จริงๆมันก็พอมองได้แต่ว่ามันอันเล็กเฉยๆ
อ๋อ อันเล็กใช่ไหม
<laughs> หน้าจอเราเล็กแหละ
อ่า นะคะ ถ้าดูถ้าดูจอใหญ่ๆ ถ้าแบบใครเปิดใน iPad หรือในคอมอะไรเงี้ย ก็อาจจะมองมองออกนะ มันก็นูนนะ อ่ะ อันนี้ด้านล่างนะคะ ให้เว้นให้ทุกคนเติมว่าเป็นทางน้ำแบบไหนคะ เป็นแบบอะไรเอ่ย
เที่ยวไหมครับ
ค่ะ radial ใช่ค่ะ เป็น radial pattern นะคะ radial radial drainage pattern นะคะ อันนี้เป็นภาพ สองภาพที่สามารถมองเป็นสามมิติได้เช่นเดียวกันนะคะ อันนี้ อันนี้ถ้าดูแบบ ดูด้วยตาเปล่าก็ น่าจะได้อยู่นะ เป็นแบบไหนเอ่ย การที่เราลองฝึกดูแล้วเราลองคิดนะ มันก็จะทำให้เราไปเห็นของจริงน่ะ แล้วเราก็จะมีหลักการในการคิดได้มากขึ้น ไม่ใช่แบบว่า ฟังอาจารย์บอกว่า เออ เป็นอะไรอะลอยลอยตามไปไม่ใช่นะ ทุกคนต้อง มันเป็นวิชาที่ยังไงอะ ต้องฝึกอะ เหมือนแบบ เหมือนฝึกดูอะ ถ้าไม่ถ้าเราไม่ฝึกดูด้วยตัวเอง หรือไม่ได้ฝึกคิดตามไปด้วยน่ะ มันจะยากกับชีวิตเราที่เหลือ เพราะว่าอาจารย์ไม่สามารถตามไปบอกทุกคนตอนสอบหรือ ตอนแปลอะไรเงี้ย เราต้องดูเองนะคะ อาจจะแบบว่า อ่า ดูแล้วเป็นอะไรถามเพื่อนก็ได้เพื่อความชัวร์ว่าเออเธอดูเหมือนกับเราไหมว่าเป็นอันนี้เหมือนกันหรือเปล่าหรือแบบ มาถามอาจารย์ว่าเออผมดูเป็นอันนี้หนูดูเป็นอันนี้ใช่ไหมอะไรเงี้ยค่ะ ทุกคนทุกคนต้องต้องเหมือนเรียนพื้นฐานไปแล้วอาจารย์สอนหมดแล้วที่มีเนี่ย เหลือแค่การที่เราดูเยอะๆนะคะ แล้วก็ แล้วก็ฝึก อ่ะอันนี้เป็นแบบ parallel นะคะ parallel ดูแล้วก็นั่นใช่เห็นไหมตอนลากเนี่ยลากลากเส้นแดงๆเนี่ย มันขนานกันหมดเลยนะคะ ขนานเป็น parallel drainage pattern อ่ะอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของทางน้ำนะคะ ในพื้นที่ ที่รองรับด้วยหินแบบต่างๆ เอามาให้ดูนะคะ อย่างอันแรกนะคะ อันแรกที่เป็นลักษณะรูปบนสุดเป็น dendritic นะคะ เป็นทางน้ำ drainage pattern แบบ dendritic แล้วก็ texture เป็นแบบ cross ก็คือ ทางน้ำอยู่ห่างๆกัน ส่วนใหญ่แล้วทางน้ำแบบนี้จะพบ ในบริเวณที่ หินที่รองรับนะคะ เป็นหินทรายนะคะ ที่มีความคงทน resistant to weathering ก็คือมีความคงทนต่อการผุกร่อน มากนะคะ แล้วก็ ถ้าในถ้าหินทรายเนี้ยอยู่ใน บริเวณที่มี เอ่อสภาพอากาศแบบ humid นะคะ ร้อนชื้นนะคะ ก็จะแสดงลักษณะที่เป็น เอ่อหน้าผานะคะ หน้าผา เป็นเหมือนหน้าผาชัน เป็นที่ราบแล้วก็เป็นหน้าผาชันนะคะ ก็จะมีทางน้ำหลักที่ไหลอยู่บริเวณที่ราบตรงนี้นะคะ ลัดเลาะระหว่างแนว แนวสันเขา นอกจากหินทรายนะคะ ก็อาจจะเป็นพวกควอตไซต์หรือคองโกลเมอเรตนะคะ ก็จะพบลักษณะ ทางน้ำแบบนี้ได้เช่นเดียวกัน ถัดมานะคะ ถ้าเป็น เอ่อ dendritic นะคะ ที่เป็น medium to fine texture นะคะ ส่วนใหญ่เราก็จะเจอบริเวณภูเขานะคะ ที่มีความคงทนค่อนข้างน้อยกว่านะคะ ก็จะเห็นว่าพื้นผิวของมันอะดูเรียบนะคะ ดูราบเรียบสองฝั่ง มันไม่ได้เป็นเหมือนไม่ได้เป็นหน้าผาชันเหมือนเหมือนรูปบนนะคะ อันนี้เราเรียกว่า sag and swell topography นะคะอ่ะก็จะเป็นเนินเขาเตี้ยๆนะ hill แล้วก็ mound mound ก็คือนี่แหละ เป็นเนินเตี้ยๆนะคะตะกอนหรือหินที่รองรับนะคะ ก็จะเป็นพวก clay หรือพวก shale นะคะ เป็นหินที่มีความคงทนน้อยนะคะ non resistant ทางน้ำนะคะ ก็จะอยู่ชิดๆกัน close space tributary ทางน้ำสาขาเนี่ยจะอยู่ชิดกันมากยิ่งขึ้นนะคะ ส่วนอันสุดท้ายเป็นหินอีกประเภทหนึ่งเป็น soluble rock หรือหินที่ละลายน้ำได้ง่าย เช่น limestone dolomite นะคะ dolostone พวกนี้จะไม่มี surface runoff หรือว่าไม่มีทางน้ำอยู่บนพื้นผิวนะคะ ดูจากภาพตัดขวางก็ได้ทางน้ำจะอยู่บนใต้ดินนะคะ เป็นระบบเหมือนเป็นระบบพวกระบบน้ำใต้ดินหรือเป็นโพรงถ้ำด้านบนที่เราจะสามารถมองเห็นได้นะคะ ก็จะเป็นจัดอยู่ใน drainage ที่เป็น internal หรือว่าทางน้ำใต้อยู่ข้างใต้ดิน ด้านบนก็จะเจอพวกเอ่อหลุมยุบนะคะ หลุมยุบพวกนั้นเป็น subsurface drainage นะคะ subsurface คำนี้ก็คือเท่ากับคำว่า internal drainage อันนี้ก็เป็นตารางนะคะที่สรุป drainage pattern นะคะ กับลักษณะของหินนะคะ ที่เราสามารถเจอได้นะคะ อันนี้ก็มีหลายอย่างเลย หัวข้อแรกตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นชนิดของ drainage pattern พื้นฐานที่เราสามารถพบได้นะคะ ก็ลักษณะของพื้นผิวตรงนั้นมีอะไรบ้างนะคะอ่าแล้วก็ตารางด้านขวามือที่ต่อนะคะ ก็อาจจะขยายความหรือเป็นอะไรอะเป็นชนิดย่อยนะคะ ลงไปในในสมมติใน dendritic อย่างเงี้ย ก็จะมี sub dendritic dendritic pinnate anastomotic อะไรพวกเนี้ยเหมือนย่อย หมวดย่อยที่อยู่ใน dendritic นะคะ อย่าง parallel ก็มี sub parallel กับ collinear อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็นชนิดย่อยลงไปอีก